พร้อม
2 เท่า
เออ
มาร์ค
Action
น้อมจิตชุดนักเรียน เท่ใส่สบาย ระบายความร้อน ผ้าแห้งเร็ว และซึมน้ำได้ดีกว่า 2 เท่า
ซับน้ำไม่ใช่ซึมน้ำ
ซับ โอเค ซับ และกันน้ำได้ดีกว่าถึง 2 เท่า
ดีมากแต่ไม่ได้กันน้ำซับน้ำ เอาไหม
ใส่สบาย คลายความร้อนได้ดี
ไม่คาย ไขข้อพี่สองคนไม่ค่อยดี มองนะ โอเค
น้อมจิตชุดนักเรียน เท่ใส่สบาย ระบายความร้อนได้ดี ผ้าแห้งเร็ว และซับน้ำได้ดีกว่าถึง 2 เท่า
พักน้ำไป
น้ำ
ลมไป เปิดพัดลมด้วย
อ่ะ ดูเอา ใหม่ น้อมจิตชุดนักเรียนแอร์คูลเบอร์ 5 ครั้งแรกกับชุดนักเรียนไทย ที่ได้รับมาตรฐานฉลากเบอร์ 5 จากกฟผ.กระทรวงพลังงาน และคูโหมดจากสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ นวัตกรรมเนื้อผ้าเย็น นุ่มสบาย ระบายอากาศ และแห้งเร็วกว่าชุดนักเรียนทั่วไป แถมรักโลก Net Zero ถุงห่อรีไซเคิลได้ 100%
พอแล้วไม่ต้องเจ๊งแล้วเพื่อนแห้งแล้วปิดพัดลมด้วย มาสโลแกน
น้อมจิตใส่เลยไม่ต้องคิดคิดได้เลย